ไม่ข่าวหนึ่งนะคะ คือต้องบอกว่าคู่นี้น่ารักมากเป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะ
ครับ
คุณกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่แล้วก็น้องชูใจนะคะ คือคือต้องบอกว่าคนตาม ตามพ่อลูกคู่นี้เยอะมากเพราะว่าจะมีภาพน่ารักน่ารักมาให้ดูตลอดเวลานะคะ
ครับผม
ซึ่งว่าล่าสุดเนี่ย เป็นภาพที่คุณกอล์ฟเนี่ยได้ลงภาพในร้านอาหาร
ครับ
คือนั่งดุลูกสาวลูกสาวไปโยนส้อม
อืม ครับ
ทำเสียงดังในร้านอาหาร ซึ่งเขาเคยมีการตกลงกันแล้วว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในร้านอาหารเนี่ยห้ามทำเสียงดังนะ
นี
เราจะต้องมีมารยาทแต่เผอิญว่าน้องชูใจเนี่ยไปโยนส้อม
่ ครับผม โอ
ก็เลย้ทำให้คุณพ่อเนี่ยเหมือนหึ่ม
ครับอืม
ดุขึ้นมาทีนึงแล้วก็นั่งมองตาจ้องตากัน แต่ว่าลูกสาวเนี่ย ไม่ร้องไห้เสียงดังนะ
โอ้
แค่แบบมีน้ำตาคลอคลอแล้วก็ไหล
แต่แต่มีร้องใช่ไหมฮะ
ใช
ร้องน้ำตาค่ลอคลอ
คลอคลอแล้วก็มีน้ำตาไหลเบาๆ
ครับผม
ไม่โวยวายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อ๋อ
นี่ก็
ซึ่ง ก็มีการชี้แจงจากคุณพ่อก๊อฟด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ มีการชี้แจงนะคะ
ว่า โอ้เป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือบอกว่าเนี่ยมีการคือบรรยายยาวมากเลย เอาเป็นว่าย่อๆแล้วกันนะคะว่าหลังจากที่นั่งมองหน้ากันอยู่ประมาณสิบวิดังในภาพเนี่ย
ครับผม ครับ
ชูใจวัยสองขวบครึ่งก็เริ่มสื่อสารเข้าใจนะคะ ซึ่งน้อยครั้งที่ผมจะใช้วิธีการดุลูก ปกติเนี่ยจะสอนด้วยเหตุผลแล้วก็คำบอกกล่าวดีๆ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยทำเสียงดังในร้านก็เลยต้องมีการดุกันหน่อย
อืม
ก็บรรยายยาวเหมือนกัน
ครับผม อื้อฮือแต่
นะคะก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารัก ซึ่งคนเนี่ยก็สนใจกันเยอะมากกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากเลยทีเดียว
ครับ อืม ครับผม แต่คุณพ่อก๊อฟบอกว่าสุดท้ายนี่ก็เข้าไปกอดกันใช่ไหมฮะ
ใช
เข้าไปกอดกันแล้วขอโทษ
่
แล้วก็เก็บส้อมขึ้นมา <laughs> แล้วก็มีคนขอโทษพี่พนักงานเสิร์ฟด้วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็ สิบ นาทีต่อมาบรรยากาศก็กลับมาชื่นมื่น แต่ว่าคราวนี้ทุกคนที่ให้ความสนใจเนี่ย เพราะว่าเพจนี้พี่วู้ดดี้มีคนติดตาม
ครับ
เก้าแสน กว่าเกือบล้านแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะรู้ทริปหรือว่าเคล็ดลับในการเลี้ยงลูกของพี่ก๊อฟด้วยว่าเลี้ยงลูกยังไงให้น้องชูใจเนี่ยน่ารักแบบนี้
ครับ อืม ครับ
ใช
อืมก็มีการไลค์โพสต์นี้เกือบแสน
่ ค่ะ
ครับ
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีการแชร์กันเท่าที่จำได้ห้าพันกว่าห้าพันกว่านะครับ
ครับ
สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่เอ่อ Facebook Page นะคะ เอ่อ Fucking Hero
Fucking Hero นะครับ
ครับผม
นั่นเอง